คิดอยู่นานเหมือนกันนะครับว่าจะโพสต์คลิปนี้ดีไหม แต่คิดไปคิดมามันคือความทรงจำดีๆ ที่ทุกคนตั้งใจมอบให้กับเรา ก็เลยอยากโพสต์ไว้เป็นความทรงจำครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะว่าแมทธิวคนนี้เลยครับ แมทธิวเรียกทุกคนมาเพื่อวางแผนเซอร์ไพรส์อาจารย์ เหมือนอยากจะให้กำลังใจอาจารย์เพราะว่าเห็นอาจารย์ทำงานหนัก แล้วก็อยากให้อาจารย์ยิ้ม
พอดีช่วงที่ผ่านมาก็ หลายๆคนคงเห็นว่า เราทำงานหนักกันมาก ไม่ใช่แค่เรารวมถึงอาจารย์ด้วยครับ ก็เลยอยากนัดทุกคนมามอบอะไรอะไรให้อาจารย์สักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยฮะอยากฟังความคิดเห็นของพวกเราทุกคน
ตอนที่แมทธิวเรียกทุกคนมาประชุมถามว่าจะเซอร์ไพรส์อาจารย์ด้วยอะไรดี ฝนบอกว่าอยากให้อาจารย์รู้สึกดี ส่วนเพชรบอกว่าอยากให้อาจารย์มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น เต้ยบอกว่าอยากมีช่วงเวลาได้ทานข้าวด้วยกัน เพราะว่าเต้ยอยู่กับอาจารย์มาประมาณสิบปีแล้ว แล้ววายุบอกว่าอาจารย์ขี้เหงา เพราะว่าอาจารย์ชอบเรียกทุกคนมาทานข้าวเป็นเพื่อนบ่อยๆ
ตามที่มุมมองของทิวนะความสุขของแกคือการทำงาน ทิวก็เคยถามว่าแบบอาจารย์ทำงานตลอดเลยอาจารย์อาจารย์ไม่เหนื่อยหรออะไรเงี้ย อาจารย์ก็ตอบว่าอาจารย์ชอบทำงานเพราะทิวก็เชื่อว่าพนักงานหลายๆคนก็คงไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันมันเกินหน้าที่ของเรา อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราเราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
แมทธิวพูดได้ดีนะครับ สมกับเป็นผู้ช่วยของอาจารย์ เวลาที่อาจารย์ทำงานอาจารย์มีความสุขมากเลยนะครับ แล้วดูเหมือนว่าทุกคนจะลงมติกันแล้วนะครับ ว่าจะมอบอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับอาจารย์ และแล้วก็ถึงเช้าวันที่ต้องเซอร์ไพรส์อาจารย์แล้วนะครับ แมทธิวมาเยือนรอรับเหมือนทุกเช้าครับ แต่เช้านี้มีกระเช้าจากลูกศิษย์ด้วย เพราะว่าลูกศิษย์คนนี้ทานยาปันสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน แล้วก็เอาของมาขอบคุณเพราะว่าร่างกายดีขึ้นมากๆ
โอ้ยดีใจจัง ถ่ายอะไร
<chuckles>
บูมถ่ายอะไร
สวัสดีครับอาจารย์ <chuckles>
เรามีถ่ายคลิปด้วยเหรอวันเนี้ย
มีครับ
ฮะ
มีครับ <chuckles>
ตอนที่เห็นกล้องอาจารย์ก็สงสัยนะครับว่าถ่ายอะไรกัน เพราะว่าตามคิวงานวันนี้เราไม่มีถ่ายอะไรเลย
อาจารย์เป็นคนเดียวที่ไม่สามารถ เป็นคนเดียวที่ไม่สามารถ เข้าออฟฟิศเข้าเทมอะไรตัวเองได้
เดินเข้าไปทำงานแบบงงๆนะครับ แต่พอเดินเข้าไปข้างในปุ๊บงงมากๆ เด็กทั้งหมดหายไปหมดเลย แล้วอยู่ดีๆทุกคนก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับคำว่า
อ๋อ เนื่องในโอกาสอะไร
เนื่องในโอกาสที่อยากให้ค่ะ เป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนค่ะ ที่จะให้อาจารย์
เพชรเป็นตัวแทนมอบของขวัญให้กับอาจารย์ครับ
เพราะว่า
ตอนที่เพชรพูดเนี่ยเหมือนน้ำตาจะไหลเลย ตัวอาจารย์เองก็ฮึบเอาไว้พอสมควรเลยครับ
อืมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเหมือนอาจารย์ให้ทุกคนมาแบบเยอะมากเลยค่ะ เหมือนบางครั้งหนูเห็นอาจารย์แบบไม่ค่อยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เป็นห่วง ถ้าอาจารย์ได้สิ่งนี้ เป็นตัวแทนจากพวกเราจะทำให้อาจารย์ยิ้มแล้วก็มีความสุขค่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ยน่ารักมาก ขอบคุณครับ
อุ้ยแล้วมาหมดเลยทุกคนเลยเหรอ และมากกว่านั้นก็คือเด็กๆทุกคนมากันทุกบริษัททุกออฟฟิศเลยนะครับ อาจารย์พยายามจะไม่พูดเยอะเพราะว่ากลัวจะร้องไห้ครับ แต่ในใจคือตื้นตันมากๆ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณแล้วก็อาจารย์โอเค โอเคทั้ง จิตใจ โอเคทั้งร่างกาย แต่ก็อย่างว่าแหละ เราอยู่ด้วยกันเยอะเนาะ แต่อาจารย์ก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ขอบคุณที่ทุกคนอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงก็ ขอบคุณ <laughs> เดี๋ยวมันจะร้องไห้ไม่เอา
ก็ขอบคุณอาจารย์ ที่แบบทุ่มเทเพื่อพวกเรา วายุคิดว่าของขวัญชิ้นเนี้ยมันจะทำให้ อาจารย์มีเวลามากขึ้นให้กับตัวเอง ไม่ใช่แค่แบบพยายามทำงานเพื่อแบบทุกคนอะไรเงี้ย แล้วก็ขอบคุณสำหรับที่ทำให้วายุมีรถคันแรกในชีวิต
แต่ตอนที่วายุพูดก็เกือบกลั้นน้ำตาไม่ไหวเหมือนกันนะครับ มันรู้สึกดีใจที่เราเป็นหัวหน้าและทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ โอ้เป็นเช้าที่สดใสมากเลย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าของขวัญที่ทุกคนมอบให้อาจารย์เป็นอะไร สารภาพนะครับว่า เป็นของขวัญที่เปิดกล่องไปแล้วก็ยิ้มไปอย่างมีความสุข เฮ้ยแต่เราไม่เคยมีโมเมนต์ได้แบบ <laughs> ก็เรียกอะไรนะ แกะของขวัญน่ะ นานแล้วนะ อะไรอ่ะ เหมือนกลัวจะรู้ว่าจะว่าเอาอะไรมาฝากเนาะ เอ้า อะไรอ่ะ จานเหรอ อยากให้อาจารย์ทานข้าวเยอะๆอย่างนี้เหรอ
จะทานข้าวเช้า
อ้าย นาฬิกา โอ้ และของขวัญที่ทุกคนมอบให้นั่นก็คือนาฬิกาครับ เพราะว่าทุกคนอยากให้อาจารย์มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม คิดว่าทุกคนน่าจะเป็นห่วงอาจารย์ครับ ซึ่งมารู้ทีหลังนะครับว่านาฬิกานี้วายุเป็นคนไปเลือกที่ร้าน แล้วก็ส่งรูปให้กับทุกคนช่วยกันลงความเห็น และเพชรคือคนที่ห่อของขวัญให้กับอาจารย์กับมือ และก่อนที่อาจารย์จะเดินเข้ามาทุกคนก็พร้อมใจกันมุดลงใต้โต๊ะ เห็นแล้วก็อดขำไม่ได้นะครับ
ตอนนี้เหรอ
ตรงนี้ได้ไหม
รักและเป็นห่วงอาจารย์นะคะ อยากให้อาจารย์มีเวลาพักผ่อนเยอะๆดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ อาจารย์เป็นผู้นำที่แข็งแกร่งและเป็นต้นแบบให้พนักงาน หนูเป็นคนหนึ่งที่เคารพและเชื่อในตัวอาจารย์มาก อยากให้อาจารย์ดูแลสุขภาพใส่ใจและพักผ่อน มีเวลาให้กับครอบครัว ขอบคุณอาจารย์ที่เป็นเจ้านายที่แสนดีเสมอมา อยากให้อาจารย์รักษาสุขภาพและพักผ่อนเยอะๆนะคะ อยากให้อาจารย์ยิ้มและมีความสุขทุกวัน
อ๋อ มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ส่วน Post-it ที่ทุกคนมอบให้แล้วก็เขียนความรู้สึกลงไปนั้นเป็นไอเดียของฝนครับ เพราะเมื่อก่อนตอนที่ฝนเป็นตัวแทนจำหน่ายสบู่เนียออน ตอนที่อาจารย์พาไปเที่ยวญี่ปุ่น อาจารย์เคยมอบของขวัญแล้วก็ Post-it ความรู้สึกให้แบบนี้ ฝนประทับใจแล้วก็อยากให้อาจารย์บ้าง มันคือของขวัญที่มีค่ามากๆนะครับ และทุกครั้งที่มองบนโต๊ะทำงานก็ทำให้มีความสุขมากๆเช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณที่เชื่อมั่นและอยู่เคียงข้างกัน รักทุกคนนะ